สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีที่สนใจเรื่องเดียวกันนะครับ จะแนะนำวิธีการ ฟักไข่หนอนแมลงวันลายแบบง่ายๆนะครับ บอกจาก ของจริง เล่าจากประสบการณ์ที่ทำอยู่ทุกวันนะครับ กาก ถั่วเหลืองครับ กากถั่วเหลือง เก็บมาจากไอ้ร้านน้ำเต้าหู้มันจะมีความร้อนนิดๆนะ มีความร้อนเลยไอ้ตัวเนี้ย ก็อย่าใส่เยอะพอเราใส่เยอะเนี่ย มันจะร้อนนะครับนี่เอาน้ำมาหน่อยครับใส่ในกากถั่วเหลืองแล้วก็
ล้าง
เราก็ ถ้าใครมีปลาป่นกุ้งป่น หรือจะมีอะไร ที่มันมีกลิ่นดีๆก็ใส่เข้าไปได้นะครับ อันนี้เป็นปลาป่นนะ ปลาป่น
เนี่ยน้ำเขาใส่ถังนะ
นี่คือปลาป่น ใส่เข้าไปเลย กลิ่นจะได้หอมๆกลิ่นหอมปุ๊บก็ แมงก็จะมานะ แมงก็จะมา ใส่น้ำหน่อยนะ ใส่น้ำนิดนึง ตรงกลางนะใส่น้ำตรงกลางนะครับ ทีนี้ แบบนี้ก็ได้ อ้าวนี่ นะ ก็มี ตะกร้ามีเน็ตมีมุ้งเนี่ย แล้วก็มี กากถั่วเหลือง แล้วก็มี ปลาป่นหรือ ใครจะใส่เป็นอาหารไก่ก็ได้อาหารไก่เม็ด หรือใส่รำใส่อะไรก็ได้ก็เอาก้อนอิฐเอาอิฐวางแล้วก็นี่วางไว้อย่างนี้ จบละ แค่นี้เลย นี่ถ้า ได้ไข่ไปแล้วก็ คนที่ซื้อไข่ไปแล้วก็นี่นะครับ เนี่ย เท หรือไม่งั้นก็ เนี่ย ที่สั่งไข่ไปมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้แล้วเปิดฝานะ เปิดฝา เสร็จแล้วก็ นี่วางไปเลย แล้วก็เทลง แล้วสั่งไข่ไปแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ คนที่ได้รับไข่ไปแล้วเนี่ย เปิดฝาปุ๊บก็มี ฟองน้ำก็เอาฟองน้ำใส่เข้าไป นี่ มีขนมปังกับ หนอนไข่หนอนแล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ นี่อย่างนี้แล้วก็เอาไว้ในนี้แหละ เอาไว้ในนี้หมดเลยอุปกรณ์เอาไว้ในนี้หมดเลยเพราะว่ามันจะมี หนอนตัวเล็กๆติดอยู่ในนี้แล้ว เราก็วางไว้ให้มันลงไป ทีนี้เสร็จแล้วนะครับ เวลาหนอนมันลงมาเนี่ย หนอนมันลงไปเนี่ย มันจะชอบเดินไปทั่วบริเวณ กระบะนี่เลยเราก็ต้องกันนะ กันไม่ให้มันออก กันไม่ให้มันออกนอกกระบะเนี่ยครับแห้งๆตรงกลางมันชื้นๆไม่แฉะ ชื้นแต่ไม่แฉะนะครับ เนี่ยขอบนอกนี่โรย อันนี้ที่โรยนี่ก็คือ ข้าวกับรำบดนะครับ ก็คือ เราใช้ข้าวเปลือกบดเป็นผง ก็กลายเป็นแบบนี้เลย แต่ ถ้ามีรำ เนี่ยที่แถวบ้านซื้อรำเลยเอารำมาโรยขอบไว้ ให้แห้งนะครับ อย่างนี้ เสร็จแล้วเราปิดนะ ปิดด้วยมุ้งนะครับ อย่างนี้เลยเนี่ยปิด กันแมงวัน นี้ระยะเวลาผ่านไปเนี่ย เราก็เลี้ยงนะครับโดยการใช้ ยกนี้ขึ้น เนี่ยครับ พอมันเริ่มโตเราก็ขยายออกมาแบบนี้ แบ่งตัวที่โตออกมานี้แล้วก็ให้อาหารแบบนี้นะครับเนี่ยให้อาหารแบบนี้เลย นะถ้ามันแฉะมากมันจะหนีนะมันจะหนีออกจากไอ้ กระบะปูเนี่ยมันจะหนีเลยแหละ ทีนี้ พอมันเริ่มโตนะ เริ่มโตจากบ่อฟักอ่ะ เราก็ ขยายออกมาเป็น หลายๆกระบะหลายๆกระมัง มันจะกินอย่างนี้แหละ เข้ามากิน2 3 4 5ก็แล้วแต่ ทีนี้เวลาเราให้อาหารเนี่ยเราก็นี่แหละครับ กากถั่วเหลืองรำหรือว่า ขี้หมูหรือว่าอะไรอ่ะ แป้งขนมจีนแป้งอะไรแล้วก็หรือเศษอาหารในบ้านเนี่ยแล้วก็ให้เลยอย่างนี้ครับเนี่ยครับ นี่ให้เลยพอแล้วครับเนี่ยถ้าเกิด มัน เกิดมันเป็นก้อนแล้วก็ใส่น้ำนะ ใส่น้ำหน่อยนึงอย่างนี้ นี่วิธีการให้อาหารมัน นะอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวมันก็จะมากินนี่คือให้อาหารนะครับก็เลี้ยงไปแต่ถึงเวลา20 วันขึ้นไปมันจะเป็นตัวอย่างนี้ มันก็จะแห้งอย่างนี้นะ ถ้าอยากให้อาหารเราก็ให้ได้ นี่ถ้าเกิดเราเอา อาหารที่เป็นชิ้นที่ไม่เป็นพวกเปลือกแตงโมเปลือกอะไรใส่ไปมันก็จะกินนะมันจะกัด มันจะกิน มันจะอยู่บริเวณเศษอาหารพวกนั้นก็ให้อย่างนั้นได้ถึงเวลาก็ชิ้นเหล่านั้นก็หยิบออกก็กลายเป็นตัวอย่างนี้ให้ไก่ได้แล้วนะครับตัวนี้ให้ไก่ได้แล้ว นี่ถึงเวลาถึงอายุมัน20 วันก็เป็นอย่างนี้เลย พอโตปุ๊บมันอาหารก็กินมันกินหมดแล้วมันก็ หมดไปแล้วถึงเวลาเราก็ให้ค่อยๆให้นะถ้าเราเกิดเราให้เยอะมันจะล้นนะ overfeeding นะครับมัน over ก็เหม็นบ้างร้อนบ้างแล้วหนอนมันก็จะหนี เนี่ยให้มันอยู่อย่างเงี้ยก็ถึงเวลาเงี้ยก็โตมาอย่างงี้ครับ ก็แห้งอยู่อย่างนี้แหละถึงเราอยากให้อย่างวันนี้ <coughs> ถ้าเราอยากจะให้อะไรขนมปังสมมติว่าขนมปังแล้วแผ่นหนึ่งเงี้ยเราอยากให้แห้งๆเงี้ยเราก็ให้ได้ หรือเราอยากจะให้ไอ มีเปลือกแตงโมก็ให้เปลือกแตงโมได้อย่างนี้ก็ให้ได้นี่อย่างนี้ ขนมปังก็ให้ไปอย่างนี้ แต่ถึงเวลาเดี๋ยวมันก็มา กินของมันเอง หรือ ถ้าอยากให้กล้วย เนี่ย ก็ให้อย่างนี้เราก็ให้ไปอย่างนี้เลย มันโตแล้วนะมันโตแล้วให้อย่างนี้เลย เนี่ยให้ได้เลย ไม่ต้องให้เยอะนะครับเพราะว่าถึงเวลาก็จะหยิบออก ก็กลายเป็น เปลือกกลายเป็นเศษมันก็หยิบออกไป ส่วนในตัวที่มัน ไม่กินมันก็ไม่กินตัวกินมันจะก็มาลุมกินกันเอง ถึงเวลาก็เอาไป เข้าดักแด้ไปบิน หรือไม่ก็ให้ไก่ มันไม่ค่อยชอบแสงเท่าไหร่นะ <coughs> ข้างบนนี่มันไม่อยู่หรอกมันจะอยู่ข้างล่างมันจะอยู่ข้างล่างเห็นไหม นี่เห็นไหม มันจะกิน ด้านล่างข้างบนมันมีแสงมันก็จะหลบอย่างนี้ นี่เหมือนกันนะ แป๊บเดียว แป๊บเดียวน่าดู หมดแล้ว <coughs> หมดแล้ว หมดแล้ว เดี๋ยวมันจะกินหมดงี้เลย